เปิดดวงวันนี้ถึงสิ้นปี 2566 ของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นเช่นไรทำแบบไหนถึงได้ดีมีโชคลาภการเงินจะมาจากช่องทางไหนได้บ้างถ้ามีปัญหาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้อาจารย์เกตเทวาครับก็จะมาเปิดดวงลัคนาราศีมีนครับเป็นคลิปสุดท้ายของ ปีนี้เลยนะครับเพราะจะถึงเดือนธันวาคมเลยนะครับ ท่านผู้ฟังเป็นไงบ้างครับรู้สึกไหมครับว่ามันไม่นานเลยนะครับแป๊บๆทำคลิปมาครบ12เดือนแล้วนะครับครบปีแล้วจะข้ามไปปีใหม่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มละเอียดและมีข่าวดีรออยู่ตามรับชมกันได้เลยนะครับ และเมื่อจบจากคลิปนี้แล้ว ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ครับก็คือ ลัคนาราศีมีนปี2567จะเป็นเช่นไรโดดเด่นในเรื่องไหนบ้างบอกเลยนะครับทำให้ฟังทั้งปีเลยนะโอ้โหโดดเด่นเพราะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับใครยิ่งแชร์มากยิ่งได้บุญมากนะเพราะที่ผมทำไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีนะครับฟังแล้วก็จะได้แรงบันดาลใจได้พลังบวกบอกทางแก้อีกต่างหากนะครับตรงนี้ และที่สำคัญมาในธีมฤดูหนาวหิมะตกถ้าฟังดูภาพก็จะมีกราฟิกหิมะตกด้วยนะครับให้ทุกท่านเย็นกายสบายใจนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็ยังจะดูให้ครบทั้ง5เรื่องนี้กันเลยนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับและท้ายคลิปก็มีเลขนำโชคด้วยถูกกันไปหลายคนหลายท่านแล้วนะครับตรงนี้ เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าดาวราหูทับตัวเราแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศให้รู้ไว้ว่าไปได้เลยนะครับไปแล้วจะดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแบบเด่นสุดๆเลยนะครับ ก็คือดาวอังคารครับ เด่นมากให้คุณให้โชคให้ลาภเรามากตั้งแต่15พฤศจิกายนถึงวันที่27ธันวาคมครับ เข้าเกณฑ์คัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า อัมพุคือภุมโมชีโวโสโลและโสลาพันธุและปุตตาและสุภาว่าสำคัญได้อุดมเกณฑ์ครับอัมพุอุดมเกณฑ์ครับดาวอังคารอยู่ภพสุภะครับโอ้โหได้ทั้งเกษตราธิบดีเทวีโชคอุดมเกณฑ์คิดดูดิดาวการเงินเราได้ถึง3ตำแหน่งครับ บอกได้คำเดียวครับว่าเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมาโชคลาภไม่ขาดสายประสบความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ให้เกิดช่องทางให้เกิดทรัพย์เกิดโชคเกิดเงินเกิดทองครับ ได้ถึง3ต่อเลยอ่ะพูดกันตรงๆเขาเรียกว่าดี3เด้งเฮง3ต่อได้แฮตทริกได้ triple เลยนะครับการเงินเราเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องบอกครับว่าดาวการเงินเราเป็นดาวอังคารอังคารคือดาวนักรบนักสู้ครับ ไม่มาง่ายๆแน่นอนครับต้องไปบู๊ไปสู้ไปลุยไปแข่งขันไปเหนื่อยนะครับ ก่อนถึงจะได้เงินนะตั้งแต่วันนี้ถึง27ธันวาครับ แหมและดาวการเงินไปปะทะกับดาวอาทิตย์ครับช่วงนี้นะอยู่ถึง17ธันวาคมเลยเห็นไหมมันจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือต้องแก้ปัญหาแล้วจะได้เงินก็ทำได้เหมือนกันนะครับหรือจะต้องทะเลาะ มีเคลียร์กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อังคารเจอพุธไงเห็นไหมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะโอ้โหทั้งเกษตราธิบดีเทวีโชคอุดมเกณฑ์นะได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วเสริมให้เข้าไปอีกนะครับว่าเทวีโชคการเงินเราเนี่ยหมายความว่าถ้าเราจะได้เนี่ยเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส ใช้ความอลุ่มอล่วย นะ service บริการเอาอกเอาใจนี่ทำอย่างนี้นะเพราะเป็นเทวีไงเทวีคือผู้หญิงอะต้อง soft อะแล้วจะได้เงินเยอะแต่ถ้าเราไปใช้วิธี กดดันออกคำสั่ง อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะเทวีโชคเขาเด่นในด้านนี้เราทำตามดาวเถอะครับเราจะประสบความสำเร็จนะครับ สองดาวอังคารการเงินเราก็เล็งกับดาว เกตอีกครับและดาวมฤตยู ได้เงินจากช่องทางใหม่ๆจากช่องทางออนไลน์ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวานั้นช่วงนี้ไปขอพรเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยเทพเทวาจะให้เราก่อนเลยนะครับตรงนี้เรียกว่าโดดเด่นมากๆเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นการเงินบอกเลยว่าได้จากตัวเราเพราะดาวตัวเองก็ดาวพฤหัสเห็นไหมไปลอยในเรือนการเงิน เพราะฉะนั้นได้จากตัวเราได้จากงานได้จาก ความสามารถได้จากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ได้จากความขยันได้จากโชคหรือนารีอุปถัมภ์อ้าวได้หมดติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงใครมีสินค้ากับผู้หญิงเนี่ยจะดูโดดเด่นและดาวศุกร์อีกหนึ่งดวงครับ1ธันวาครับ ก็เป็นเกษตราธิบดีในภพ มรณะครับ มรณะแปลว่าอะไรได้มรดกก็ได้มรณะคือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ นะ import export อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่เป็นที่อยู่ไม่ติดที่ไม่เป็นเป้านิ่งเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองเยอะเดินทางเยอะหรือจะมีเกณฑ์ไปต่างประเทศไปดูงานไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ฝากดูแลสุขภาพหน่อยเพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวเรายังพักองศาอยู่มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้เห็นไหมแล้วก็มีดาวจรไปอยู่ในภพ มรณะไงเพราะฉะนั้นก็ทำให้เรา เป็นนู่นเป็นนี่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นให้เห็นเลยว่าการเงินการงานโชคลาภเนี่ยโดดเด่น นะ ถึงแม้ว่าดาวโชคลาภดาวเสาร์อ่ะจะเป็นวินาศก็จริงเห็นไหมแต่วินาศวิ่งมาทับเราแล้วตัวเราก็อยู่ในเรือนการเงินการเงินก็จบที่ภพสุภะสุภะแปลว่าสำเร็จเป้าหมาย มีไว้พุ่งชนครับทำได้เลยครับอันนี้ดีครับนะลุยเลย ต่อมาในเรื่องการงานกันบ้างครับ การงานเห็นได้ชัดว่าเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสโคจรถอยหลังพักองศาอยู่ก็แปลว่าแต่พักในเดือนการเงินนะแปลว่ายังได้เงินอยู่นะแต่จะได้จากงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆสินค้าเก่าๆสิครับ อยากให้ไปทำตามนี้ลูกหนี้เก่าๆทักไปเดี๋ยวมีสิทธิ์ได้นะครับ และนอกจากนั้นครับดาวพุธมาแล้วครับหลัง24พฤศจิกายนเห็นไหมดาวพุธสถิต โคจรเข้าเรือนการงานเราก็แปลว่างานเราจะต้องพูดติดต่อสื่อสารเดินทางเจรจาติดต่อทำไปเลยนะครับก็จะเป็นการดีนะ บางคนทำกับคู่ทำกับแฟนหุ้นส่วนอะไรเงี้ยมีเกณฑ์จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วเห็นไหมดาวพุธมาจากภพปัตตานิด้วย และดาวพุธยังมาจากภพ พันธุเห็นไหมครับพันธุกรรมะงานเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นขึ้นมาอีกเห็นไหมครับทำได้เลยหรือทำใกล้ๆบ้านหาลูกค้าสร้างยอดขายหรือจะลงบูธโฆษณาอะไรเนี่ย หลัง24ไปแล้วลงใกล้ๆบ้านได้เลยนะครับเพราะ พันธุกรรมะงานไม่ต้องไปหาไกลก็ได้เงินแล้วต่อมาวันที่7ธันวาเห็นไหมครับดาวพุธย้ายออก ไปอยู่ในภพสุภะแสดงว่าต้องลงไกลๆหน่อยเดินทางไกลๆหน่อยแล้วจะดีหาลูกค้าไกลๆหน่อยนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับ และหลังวันที่17ธันวาคมอีกครับดาวอาทิตย์โคจรได้เทวีโชคในเรือนการงานแต่อาทิตย์มาจากเรือนอลิแต่ บ้านดาวพฤหัสบดีเป็นบ้านคู่มิตรกันครับ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหาได้แน่นอนแต่ต้องมีอลิก่อนมีปัญหาก่อนมีอุปสรรคนะครับต้องแก้ แต่แก้ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะครับแล้วก็เทวีโชคก็เกี่ยวกับผู้หญิงไปดิวไปเจรจาเกี่ยวกับผู้หญิงจะมีนารีมาอุปถัมภ์หลัง17ธันวาคมไปแล้วเอื้อเฟื้อในเรื่องการงานหรือจะได้ไปดิวงานกับคนใหญ่ๆคนโตๆ อยู่ดีเขาทักมาโอ้โหเป็นเฒ่าแก่ใหญ่เป็น CEO เป็นผู้บริหารระดับสูง ไปเลยครับอย่าช้าลุยเลยนะเรื่องการเรื่องงานเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมเพราะนั้นการงานดูแล้ว โดดเด่นดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสหมดเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นทำต่อลุยต่อได้เลยนะครับตรงนี้ ความรักกันบ้างครับความรักเนี่ย เนื่องจากราหูทับนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปโฟกัสเยอะนะสองดาวคนรักเนี่ยดาวพุธ แหมช่วงที่ดีๆก็คือหลัง24พฤศจิกาไปแล้วถึง7ธันวาเห็นไหมไม่ได้เจอคู่ศัตรูเลยนะครับ ก็จะดูโดดเด่นหรือเจอคู่จากการทำงานนี่ก็ได้นะ ช่วง24พฤศจิกาถึง7ธันวามีสิทธิ์เจอคนรักจากการติดต่อทำงานร่วมกันสำหรับคนโสดนะสำหรับคนมีคู่ก็เขาจะบ้างานนิดนึงงานเขาจะเยอะนะครับก็ให้เข้าใจตรงกันแต่หลังที่7ธันวาไปแล้วเนี่ยแหละดาวคนรักเราเจอกับดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูเพราะนั้นให้ระวังเรื่องคำพูดวิวาทะทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นเราก็ต้องเทวีโชคไงน้ำเย็นใจเย็นใจร่มๆไว้นะครับความรักเราก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ นะแต่ถ้าโสดอยู่แล้ว ช่วง24พฤศจิกายนถึง7ธันวาคมยังไม่เจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง แนะนำว่าพักไว้ก่อนจะดีกว่านะครับหรือไปมูไปขอนู่นเลยครับกับ พระแม่ลักษมีอย่างเงี้ยก็เทวีโชคไง แม่อุมาเทวีอย่างเงี้ยเพราะดาวอะไรดาวคนรักดาวพุธไปเล็งกับดาวเกตนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยสนับสนุนให้สมหวังในเรื่องความรักนี่เขาเรียกว่าแม่ออเดอร์มาให้เราอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าบอกแล้วว่า ไม่โดดเด่นเท่าดาวอังคารเด่น คือเดือนนี้เด่นที่สุดคือเงินจะรวยจะเป็นเศรษฐีครับนะแต่เดี๋ยวก็จะมีคนมาแย้งครับอ้าวทำไมฉันยังไม่ได้เลยล่ะหนี้สินเยอะแยะอันนี้ดาวจรนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยถ้าพื้นดวงเดิมดาวอังคารดีเนี่ย แหมมีสิทธิ์เลยครับที่จะร่ำรวยหรือดีไม่ดีเดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปต่อให้เลย อังคารกับมีนเนี่ยตามพื้นดวงเกิดใครอยู่ภพไหนมันจะบอกเลยว่า จะได้มากได้น้อยอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมเพราะนั้นรู้ไว้นะครับ ต่อมาครับครอบครัวลูกและบริวาร นะครับก็ในเรื่องครอบครัวเนี่ยก็พบพันธุเนาะพันธุก็ดาวพุธดาวพุธเนี่ย24ถึง7เนี่ยดูดีเลยเห็นไหมแต่พอ หลัง7ธันวาระวังจะทะเลาะจะมีปัญหาขับรถจะหัวร้อนหรือรถมีสิทธิ์เฉียวชนอะไรอย่างนี้นะเราก็ต้อง มีประกันจะได้เคลมได้นี่คือทางออกทางแก้หรือขับช้าๆนะครับใครมาปาดหน้าก็ใจเย็นๆล่มๆต้องไปหาเรื่อง หรือคุยกับคนในบ้านก็ต้องค่อยๆพูดค่อยจากันดีๆนะครับมีสติมีเหตุและผลเนี่ยเราก็จะผ่านเราก็จะรอดนะครับ หรือจะมีเกณฑ์คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะนั้นเรื่องครอบครัวดูแล้วเนี่ย เด่นแค่24พฤศจิกาถึง7ธันวานะครับตรงนี้ส่วนลูกและบริวารดาวจันทร์เนาะภพปุตตะเนี่ยไม่ได้มีดาวอะไรร้ายๆมาทำมุมก็แปลว่ากระจายงานให้เขาทำเต็มที่เลยก็ได้ทีมงานหรือจะมีรับคนใหม่ๆเข้ามาลูกก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรา น่ารักคุยกันได้ นะครับนะเพราะนั้นดูแล้วโดดเด่น หรือจะมีไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการท่องเที่ยว เห็นไหมแล้วอยู่ในภพมรณะก็ต่างประเทศหรือต่างจังหวัด เนี่ยก็เรียกว่าพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้เพราะดาวครอบครัวไปอยู่ในภพสุภะไง นี่ผมว่าเป็นทางแก้ที่ดีนะ เพราะว่า ดาวครอบครัวก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกบริวารอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยคู่ศัตรูก็จะทำงานใช่ไหมก็จะทะเลาะกันแต่ ถ้าเปลี่ยนบรรยากาศเช่นพาไปเที่ยว พาไปอะไรอย่างเงี้ย ก็มีกิจกรรมอะไรดีร่วมกันไงก็จะไม่ทะเลาะกันก็ได้เหมือนกันนะ เพราะอยู่ในภพสุภะแปลว่าไปไกลๆแล้วจะดี โอกาสที่จะทะเลาะกันก็จะน้อยลงเห็นไหมให้ไว้ครบเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝากด้วยครับว่าถ้าเราฟังของเราจบแล้วอย่าลืมครับเรายังมี ของคนในครอบครัวราศีคุณพ่อคุณแม่ของคุณลูกของคุณแฟนอะไรอย่างเงี้ยของเพื่อนของคนที่เรารักและเป็นห่วงไปฟังกันต่อเลยอาจารย์ทำครบ12ราศีครับอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งออกไปฟังกันต่อได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็เลขนำโชคครับ43156ครับขอให้ชาวมีนเฮงๆรวยๆรวยแน่นอนอยู่แล้วครับส่งท้ายสิ้นปีครับเพราะดาวการเงินได้3ตำแหน่งดีๆเลยครับแหมยินดีด้วยนะครับ และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับ และอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65ครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่เลยครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่40 บาทถึง 1,000 บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า 150,000 คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบ10 ปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ และนี่นะครับก็คือการ add ไลน์ครับ @greattewa65 มานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกตเทวานะครับ799 บาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายใน24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ